เยอะจริงๆเลยนะฮะ นี่คือตลาดนัดจตุจักรนะฮะ ตรงนี้ก็โซนชั้นสองเนาะ เออโอ้ตรงนี้น่าจะเป็นไอศกรีมะม่วงเนาะก็คนก็ต่อคิวซื้อกันเยอะเลยนะครับ อ๋อสวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอเอ่อกับผมนะครับกับช่อง ไอ วี พาไปเนาะ สำหรับคลิปนี้ผมก็อยู่ที่เอ่อสวนจตุจักรนะฮะ ก็คลิปนี้ผมจะพาไป ดู ตลาดนัดจตุจักรนะครับแต่พอดีก็ มาลงตรงนี้ก็มาพามาชมบรรยากาศ สวนจตุจักรก่อนนะครับวันนี้นะฮะ นี่นะฮะ ก็เดี๋ยวเราไปตลาดนัดจตุจักรกันดีกว่านะครับ ตรงนี้ก็จะมีพวก เอ่อดอกดาวเรืองนะฮะ ก็คน ก็นิยมกันมาถ่ายรูปกันเนาะนะฮะ ตรงนี้นะฮะ นะครับวันนี้ ก็อากาศจะครึ้มๆนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราไป เอ่อตลาดนัดจตุจักรกันดีกว่านะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นถนน กำแพงเพชรสองเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้าเนาะ นะฮะ โอ้ เสื้อผ้าเยอะเลยนะฮะ นักท่องเที่ยวต่างชาติเยอะเลยนะครับ อ่า โอ้เนี่ยกระเป๋าสวยๆนะฮะ เสื้อตัวละร้อยนะฮะ ก็นักท่องเที่ยวต่างชาติก็เยอะเลยนะฮะ สงสัยไม่เคยเห็นเสื้อผ้าราคาถูกๆเนาะ ที่ประเทศเขาก็อาจจะแพงเนาะแต่ที่ไทยนี่ถูกมากเลยนะฮะ
Imani, what do you think about this?
ตัวละร้อยนี่โอ้โห ชอบกระจายเลยฮะ นักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับ ตรงนี้ก็เดินออกมาจาก ถนนหลักเนาะ <laughs> ถนนหลักนะถนนเส้นกลางนะโอ้ ต่างชาติเยอะจริงๆเลยนะฮะนักท่องเที่ยวนะฮะ นี่นะฮะหมวกถูกๆนะครับ อันนี้เป็นหมวกแบบแฟชั่นเนาะ ก็จะถูกใจ สายเกาหลีเฮ้ย สายต่างชาติ นะฮะ เยอะเลยนะ ก็ไม่ได้มานานนะ นานๆทีนะจะได้เข้ามานะครับ เนี่ยกระเป๋าเนาะ เนี่ยต่างชาติเยอะจริงๆเลยนะฮะ นี่คือตลาดนัดจตุจักรนะฮะ ก็ นักท่องเที่ยวก็ หลั่งไหลมาเรื่อยๆเนาะ ไม่หมดนะฮะมาเรื่อยๆนะฮะสงสัยกระเป๋านากันเนาะ ตรงนี้ก็จะมีพวก อาหารเนาะขนมเนาะ ขบเคี้ยวนะฮะ โอ้เยอะจริงๆเลยนะฮะ ตรงนี้ก็ไม่เจอตรงแยกเนาะ ก็นี้ก็จะเป็นประตูทางเข้าทางออกเนาะ นะ ปกติก็มานะแต่เดินไม่เคยทั่วนะครับ นี้เนี่ยจะลองเดินให้ทั่วดูเนาะ จะได้ขนาดไหนเชียวเดี๋ยวลองดูกันนะครับ ว่าจะเดินไหวขนาดไหนกัน นะฮะ โอ้นี่เป็นชุดบิกินี่เนาะ ชุดชั้นในนะฮะ ก็จะมีพวกเอ่อ ร้านขายเครื่องประดับเนาะ มีสร้อยมีกำไลเนาะ แล้วก็มีเสื้อผ้า ไม่แพงเนาะตัวละสองร้อย มีหมอนเนาะ นะฮะ เยอะมากเนาะต่างชาตินี่ ไม่รู้ว่ามาจากประเทศอะไรกันบ้างนะครับ <laughs> ผมเชื่อว่าหนึ่งในนั้นต้องมีคนจีนเนาะน่าจะเยอะด้วยแหละ นะฮะ เกาหลีนะ อินเดียก็เยอะเหมือนกันนะครับ ประมาณนี้นะหลักๆนะ เท่าที่สังเกตดูนะฮะ นี่เลยนะฮะโอ้โห ฝรั่งก็ไม่รู้เป็นคนประเทศอะไรเนาะน่าจะ รวมๆเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นเออ เป็นร้าน ดอกไม้เนาะ เออนะ ก็เรียกอะไรดอกอะไร ดอกเทียมเหรอดอกไม้เทียมเนาะ ตรงนี้ก็เป็นพวงกุญแจนะฮะ เครื่องสานนะ ก็นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็จะชื่นชอบเนาะ พวก เอ่อเครื่องสานอะไรพวกนี้เนาะพวงกุญแจนะฮะ เอาไว้เป็นของระลึกเนาะครับ ตรงนี้เป็นเอ่อ มิกจตุจักรนะฮะเดี๋ยวลองเข้าไปดูนะฮะ เขาบอกให้ผลักเนาะ นะฮะ โอ้นี่ด้านในนะไม่เคยเข้ามานะฮะ โอ้ โอ้ตรงนี้ก็เป็นพวกกำไลนะฮะ เครื่องประดับเนาะ โอ้เยอะเลยนะฮะ โอ้ ตรงนี้ก็โซนชั้นสองเนาะ โอ้จะเป็นพวกเครื่องเล่นนะฮะ โอ้ ตรงนี้เป็นเครื่องของเล่นเด็กๆเนาะ สะสมนะฮะ ตรงนี้ก็จะมีกระเป๋าเดินทางนะฮะมีราคาตั้งแต่หนึ่งพันเนาะ จนถึงหลายพันเลยนะฮะตรงนี้ อ๋อตรงนี้ก็เป็นเสื้อสองร้อยเนาะ โอ้ยสวยใช้ได้เลยนะฮะเนี่ย ตัวละสองร้อยเองนะฮะเนี่ย นี่นะฮะสองร้อย เป็นก็เรียกอะไรเสื้อ เสื้อ เสื้อคลุมเสื้อโค้ทนะฮะ นะฮะสองร้อยเองนะฮะ ก็ชั้นสามก็จะ มีพวก เครื่องไม้เนาะ เฟอร์นิเจอร์นะฮะเป็นเครื่องไม้เป็นโซฟานะฮะ โอ้โห เอาไว้สำหรับตกแต่งบ้านนะฮะ ก็จะ เน้นไปที่แนวเฟอร์นิเจอร์นะฮะ ส่วน ส่วนนั่นนี่ก็จะเป็นพวกอาหารนะฮะ อาหารเยอะเลยนะฮะตรงนี้ โอ้โหเนี่ยนะฮะ อาหารน่ากินทั้งนั้นเลยนะครับ อืมรองเท้าก็มีนะฮะตรงนี้นะฮะ โอ้โหรองเท้านะฮะ ก็ บรรยากาศตอนนี้ก็ ครึมๆนะฮะฝนก็ เหมือนจะตกเนาะ นะฮะ แต่ว่าคนนักท่องเที่ยวก็เยอะนะฮะ ก็ไม่ยอมเนาะ เหมือนจะชอบด้วยซ้ำเนาะอากาศไม่ร้อนด้วยไงนะฮะ นี่นะจน นักท่องเที่ยวก็เยอะนะฮะ ขายดีมากเลยเนาะค้าไม่ค้านะคิดว่านะ ตรงนี้ก็เป็นเสื้อผ้าทหารเนาะ อ๋อสวยมากเลยนะฮะ ตรงนี้ก็กระเป๋าน่าจะเป็นกระเป๋าหนังเนาะ สวยมากเลยนะฮะ ก็ นักท่องเที่ยวกำลังเลือกซื้ออยู่นะฮะ อ๋อตรงนี้น่าจะเป็นไอศกรีมมะม่วงเนาะก็คนก็ต่อคิวซื้อกันเยอะเลยนะครับ ตรงนี้นะฮะ อ๋อ นักท่องเที่ยวน่าจะชื่นชอบมากเลยเนาะ ก็จะมีเสื้อผ้าลวดลายสีสันเนาะ สีสวยเยอะเลยนะฮะตรงนี้ ก็ส่วนมากจะเป็น ชาวต่างชาตินะฮะโอ้โหรองเท้าสวยมากเลยนะ
叫貓啊添，咦？你瞓覺山，細路仔喎。
โอ้โหนี่นะเกงตัวละร้อยเนาะ นะฮะ ตรงนี้ก็เป็นหอหกสิบพรรษามหาราชเนาะ นะฮะ ถ้ามาสวนจตุจักรไม่ถึงหอนี้ก็แสดงว่ามาไม่ถึง สวนเอตลาดนัดจตุจักรนะฮะ <laughs> ถ้าใครมาจตุจักรต้องมาให้ถึง หอนี้นะฮะ ก็ที่ดูมานะ นักท่องเที่ยวต่างชาติอาจจะรู้สึกตื่นเต้นนะ เหมือนไม่เคยเห็นนะฮะ หลายๆท่านรู้สึกเหมือนตื่นเต้นนะครับกับตลาดนัดจตุจักรของเราเนาะ กับเอ่อ ของนะฮะ เสื้อผ้าอะไรพวกนี้เนาะ มันมีให้เลือกเยอะมากนะฮะ ถ้าจะให้ถามว่า คนไทยกี่เปอร์เซ็นต์นะฮะ กับ ชาวต่างชาติเนาะ เพราะว่าชาวต่างชาติน่าจะ ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะ สิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นชาวต่างชาตินะฮะ ที่เหลือคนไทยน่าจะ ไม่เยอะนะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้เนาะ ฮะ นี่ก็เสื้อสวยเนาะ ประเทศไทยโอ้ อยากได้สักตัวนะเนี่ยเสื้อขาวนะฮะ เสื้อรักประเทศไทยนะฮะ นี่นะฮะไม่แพงเนาะหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็น สถานี เอ็ม อาร์ ที กำแพงเพชรนะฮะตรงนี้ก็จะเชื่อมต่อกับ สวนจตุจักรเลยเนาะตรงนี้นะฮะ ถ้าใครมาก็มาลงตรง สถานี เอ็ม อาร์ ที กำแพงเพชรเนาะ แล้วก็ขึ้นมาก็จะ เดินขึ้นมาก็ มาถึงสวนจตุจักรเลยนะฮะ ก็ สำหรับคลิปนี้นะฮะก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับก็คงไม่มีอะไรแล้วเนาะ ยังไงก็ฝากกดติดตามกด ไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปแล้ว สวัสดีครับ